ก่อนทำงานครับ วันที่ 5 ตุลา 5 พฤศจิกายนนะครับ 2567 แท็กขาดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเอาแท็กไปเปลี่ยนใหม่เด้อครับนี่ ก่อนเริ่มงาน หลังจากนั้นครับ จับปลาขอนไปนำครับนี่ ปลาขอนหลายอยู่ครับ แต่ฟ้าวครับ อาทิคือออกมาช้าแท้ที่ คือออกมาช้าแท้ วันวันพันกว่าเรื่องพี่น้องเอ้ย เรื่องซีเรียสอย่าทำให้เป็นเรื่องซีเรียสนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มื้อนี้ก็คือสิงานหมูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ แท็กขาดครับ เกี่ยวเมื่อคืนแท็กขาดครับสองคัน ตอนเช้ามากก็เลยต้องรวมพลคนมาหลายๆ พี่น้อง แท็กขาดรถแล่นบ่ได้นี่ครับ เอาของใหม่มา ถ้าเปลี่ยนให้เพิ่น จั่งสิได้ทำงานกันต่อครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับผม สิมีเหตุการณ์อิหยังให้ปวดหัวไปกว่านี้บ่ครับ ป้า เดี๋ยว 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 ร่วมด้วยช่วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง มีแต่งานปวดหัวเลยครับเช้านี้ ไอ้เจ้าของนาก็โทรมาตามเป็นสิบๆ สายแล้วครับ จักสิแยกร่างไว้ทางใดเลยพี่น้อง เป็นหลันมุนเลยมื้อนี้ ไป สู้ไปนำกันอีกครับ
เดี๋ยวมันดึงออกให้นะ นั่นนี่นะ เห็นบ่ บ่ ตัวนี้ ตัวซ้าย เออ ตัวนึง ขวา เดี๋ยว
ตัวนั้นคืองอๆ ตัวนั้นคือบ่อันนี้เนี่ยนะ เช็ครถครับเช็ครถ เครื่องจักรเครื่องยนต์สามารถ พังได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง ต้องเช็คต้องซ่อมอยู่ตลอดเวลาเด้อครับเนี่ย โอเคโอเค ไม่มีปัญหา
ไป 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 อย่าเอียงทีละ ถอย ถอยได้ปะ ถอย
ถอยเอาถอยเอาถอยถอย
ถอยถอย เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น ถอยไปถอยไปถอยไป ชิดชิด เลย เดินหน้าไป โอ้เดินหน้า ไป เดินหน้าไป
บ่เรียกเลยเนาะ
ไป เดินหน้าไป โอ้เอาคนนี้ละเอาแรงขึ้นเลยกัน
สอบอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวงานสร้างเลยครับ เดือนแห่งงานช้าง ปีของงานช้างโอ้ยเดือนของงานช้าง
เมื่อยแห้งอยู่บ่
ขึ้นอยู่
ขึ้นซ่า
เอาเล็กเล็กยังไงมึงแบด
แท็กขาดครับแท็กขาด
เอาไม่ได้ล้มถึงบ่
มันลงหมุนมาแน่นหมุนเลยเนาะจิบมันนั่นเลยนะนี่ มันบ่ขึ้น แน่นแน่นเลย
ผีกูเนี่ยพี่น้อง อาเทวะผีกูเนี่ยพี่น้องมึงปัญหาต้องพี่น้อง เป็นคือว่าว่ะ พี่น้อง
เจ้าของรถครับเจ้าของรถครับพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องอยู่ไสเบิดยามนี่
ช่วงนี้
แลไหนคือมีแต่พี่น้องมานะ
ช่วงนี้ลูกพี่ถือเขาดาหลายครับ
เอ้ยมาเลยเด้อครับพี่น้อง บ่ท่านเห็นพี่น้องพ่อคนอยู่เอิ้นเป็นอาทิตย์หรอก
มื่อนี้ถือไป10 กว่าสายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องอยู่ไสคือบ่เห็นมามื้อนี้
งานสร้างครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกงานสร้างครับนี่ก็งานสร้างคือกันแหละก็น้อง
สั่งยังสั่งที่สม
อีสมเขาดิ
โอเค
เป็นลันมุนเลยพี่น้องเอ้ย
ได้จักโต
เมืองเอาไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนมีรถเกียวครับนี่ ดูไว้นะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับ เทคนิคง่ายๆครับ
อย่าใส่นะบ่อยากเขากล้องเนาะ ไอ้กล้องล่ะ
นี่ล้อที่ขาดเด้อครับนี่
พี่มาถ่ายสักพี่
ตัวนี้ โตมาใส่สำรองไหมครับผม นี่ครับ ห้อยขาดเมื่อคืนครับผม ใช้งานต่อไม่ได้ครับ
ไหนใส่ตัวใด
ก็เลยตัวนี้สำรองครับผม
ขาตัวใดอีก ฮะ
เอามาเรียบร้อยฮะ
ขาตัวใดอีก
ฐานนี้หล่อน้ำหลัง ลูกปืนแตกอีก
แตกอีก
ยังวะ ปีเดือนของงานสร้างก็มีแต่งานสร้างยังว่าแต่ละมือ
เดี๋ยวสิแล้วรถสร้าง
สู้ๆกันครับถ้าบ่แมนสร้างแน่นี่ห้องไห้ครับนี่
เว้ย
มันเหนียวคนละ3 ไร่พ่อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซ่อมตะรถกับเบิดไปเครื่องมือแล้วครับนี่
จะแม่นบ่แม่นอ่ะที่เอกอีก
ไฟสิออกรถเกี่ยวกับเมืองไหวด้วยครับนี่
เสียสางนะ
เป็นหลันมุนพี่น้องเอ้ยมือบ่ขาวบ่คนดอกแต่เศร้ามานี่นี่
ถ่ายขัดฝุ่นน้ำแน่ฝุ่น
หากินพ่อสำนีบ่เอา
พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับตอนนี้ก็ อากาศเย็นพี่น้องย่ำเช้าเนาะ
มันบ่เย็นแล้วแหละตอนนี้มันเปียกเหมือนลาเสือดิ
ไปเอาอะไร ไปยังเพื่อหลาน
ไปด้วยกันตัว หากินพ่อซ้ำนี่บ่แต่ละมือนี่ เต็งเอียวครับเต็งเอียว
อาเทถ้าฟังเสียงติงติงไงมันอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
มาสิ
โอ้ย
เบิ้ง
เอา
ถ้าฟังเสียงนะปิ้งปิ้งอยู่นี่
นี่ พอแล้วพอแล้ว จะได้ตูอยู่ จะได้ตูอยู่
คนทางอื่นมากกับว่าแต่เล่นไฮโลกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่
จะเปลี่ยนก็ไปจูพุ่น บ้า มาหนาเป็นนะ
จะน้อยผ่าเส้นดีๆ
เอาแบบนี้แหละ
มันก็สิว่าของห่าง
แจกจะระเบียดก็ไปดูกันหมด ตกเข้าไปเลย
แบตเมิดจอย
มาเด้งเด้อพี่น้องเอ้ย
มาใส่เลยเอาแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง
ยกกลางซุปเลย
ใส่หล่อครับ ห่างคือเก่านี่มื้อนี้
กลางแล้วก็เวียงลางเขาหา
หลังจากที่ซ้อมรถแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แบกอุปกรณ์กลับรถขึ้นครับ โอ้ หากินพอสำนีบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไป ซ่อมคันนั้นแล้วพี่น้อง มาต่อคันนี้อีกครับนี่ โอ้
กูบอกให้มึงเผาซึกแล้วพอไปเลย
เฮ็ดบาป เฮ็ดบาปทิดศึกใหม่ขนาดเลยครับทีมงานหมู่เพิ่นซ่อมคันพูนก็มาเหลือคันนี้อีกพี่น้อง เห็นเขาเสียเพิ่นก็เสียนำ เปลี่ยนเข่าเรียบร้อยครับพี่น้อง จากมันสิทนได้ส่ำใดอีกครับ
ค่ายก็บ่ได้บอกละ ค่ายบ่ได้บอก
เอาแท็กเก่าใส่ครับ
เดี๋ยวมันแน่นแท็กมันตึง
ไม่คันบ่
มันต้องแล่นก่อน
ลุ้นกันต่อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับผม